นะในวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องนะในในการ คำสอนในปริยัติธรรมนะ นำมาพูดให้ฟังนะ เอ่อเราบูชาคุณพระพุทธนะพระพุทธก็ องค์เจ้าของศาสนาก็ปรินิพพานนะองค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว สองพัน กว่าปี นะ สองพันห้าร้อย สองพัน ประมาณ หกร้อย ปี นะแต่นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ปรินิพพานนะดับขันธ์นะ แต่ไม่ได้นะไม่ไม่มีไม่ได้ สูญหายไปไหนนะโดยมีพระธรรม นะพระธรรมคำสอนไว้นะให้พวกเราศึกษา นะให้ ผู้สนใจในธรรมหรือพระสงฆ์ นะที่เป็นสาวก เป็นลูกศิษย์แห่ง พระพุทธศาสนา ก็ต้องศึกษาธรรมะขององค์พระศาสดา เพื่อมาเผยแผ่ นะ คำสอน นะ เผยแผ่ความสอนนะให้คนที่เขาเข้าใจใฝ่ธรรม บางคนก็ไปหาหนังสือมาศึกษาบ้างนะ บางคนก็ ไป นะฟัง นะฟัง พระสงฆ์ที่เขาพูดธรรมะนะหรือเขา ไปเทศธรรมบ้างนะ ก็แล้วแต่ตามที่เราจะหาทำได้นะฟังได้ แต่วันนี้ก็จะพูดในหลักนะปริยัติธรรม นะก่อนที่เราจะปฏิบัติ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า หลักธรรมของพระพุทธศาสนาสอนว่าอย่างไร นะอย่างเราเป็นพระสงฆ์หรือฆราวาสก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ นะเพราะธรรมมันไม่ได้อยู่ไกลไปจากเรา หลักธรรมมันสอนอยู่ที่ตัวเรา นะสอนอยู่ในตัวของผู้ที่มีกาย และผู้มีมีใจ นะมีความรู้สึกนะ นี่แยกให้เห็น ง่ายๆก่อนนะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไป เข้าใจยากนะแค่เรามีกาย แล้วก็ตอนนี้ หนังสือธรรมะก็มีภาษาไทย นะหรือบาลีแปลเป็นไทยก็มีนะ การที่เรา มา ประพฤติปฏิบัติธรรม นะเราก็ต้อง นำหลักธรรม นะของพระพุทธศาสนา มาปฏิบัติก่อนที่จะปฏิบัติเราก็ต้องไปศึกษาก่อนในในหลักธรรมใน ปริยัติธรรมหรือพระไตรปิฎกก็ดี แต่วันนี้เราจะยกมานะเรื่องที่มันฝึกได้ง่ายอยู่ที่ตัวเรา นะธรรมะก็อยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้ไป ไปฝึกไว้ที่คนอื่นนะหรือไม่ได้ไปปฏิบัติไว้ที่คนอื่น ต้องนำมาปฏิบัติ อยู่ที่ตัวเรานะ เราต้องนำปฏิบัติ หนึ่งกายวาจาและใจนะคนเรา มีใจความคิด ก่อนที่จะทำอะไรเราคิด นะเราคิดก่อนถึงจะทำ นะ เราต้องคิด คิด ว่าเราจะทำอะไรเราต้องใช้ความคิด แต่ถ้าความคิดธรรมดาความคิดของปุถุชนนะ มันก็คิดว่าเราจะทำอะไร ให้ได้ ให้ได้ดั่งใจของเรา ทำอะไรให้ได้ถูกใจเรา อันนี้คือความคิดของปุถุชน คนที่ยัง ไม่ได้ เข้าไปหาหลักธรรม แต่คนที่คิดแบบ หลักธรรมนะคือศึกษาธรรมะ แล้วค่อยมาคิด แล้วค่อยทำ นะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมะ เราไม่รู้จักธรรมะ ว่าเขาสอนอะไร นะธรรมะเขาสอนให้รู้จักใจเราก่อน ใจเราเป็นเช่นไรนะ ใจเรามีทั้งดี และไม่ดี นะแต่ถ้าเราดีตามภาษาเราเนี่ยดีตามเราคิดเนี่ย หรือเราดีตามธรรมนะ เราดีตามภาษาธรรม คือดีตามผู้ที่ ฝึกฝน ในหลักธรรมแล้วนะ การที่เราฝึกฝนในหลักธรรม เรามีอะไรบ้างเขาเขียนว่าอย่างไรนะ ความ เกรงกลัวความละอายต่อในสิ่งที่ทำแล้วมันผิด อะไรที่ว่าผิดนะ ผิดอยู่ในศีลนะ ฆราวาสนะชาวบ้านก็ถ้าผิดในศีลห้าเนี่ย นะเขาเลยเป็นหลักนะคือถ้าเราใช้ชีวิตแบบคนมีหลักธรรม คนมีหลักธรรมจะพ้นจากความทุกข์ แต่ละคนใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองโดยไม่มีหลักธรรมไม่มีหลักศีล นะธรรมศีลก็คือธรรมะนั่นแหละนะ ถ้าเรารู้แล้วในศีลฆราวาสผู้อยู่ครองเรือน นะข้อ เราก็พยายามไม่ทำผิดหลักธรรม ในห้าข้อ นะไม่เบียดเบียนสัตว์นะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ผิด ลูกผิดเมียคนอื่น นะไม่พูดโกหกนะ ในโกหกในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพูด โกหกในเรื่องของความจริงในเรื่องของหลักธรรมเราต้องเรียนรู้ก่อน นะนี่พอเรา เข้าใจง่ายๆนะ บางคนว่าทำไมมันถึงมีกรรม เพราะเราไม่อยู่ในหลักธรรมหลักธรรม หลักธรรมในห้าข้อนะ ของคนทั่วไปปุถุชน นะถ้าหลักธรรมในผู้ ถือพรหมจรรย์ก็จะเพิ่มขึ้นมา หลักธรรมในผู้เป็นนักบวชนี่จะมากขึ้นมาหน่อย นะ การที่เราไม่อยู่ในหลักธรรมมันก็จะพาให้เราเป็นโทษ เป็นบาปเป็นกรรม นะโดยการย้อนคืนมาหา นะ ตอนวันแรกทำ ไม่ทำผิดไม่ตรงหลักธรรมอาจจะไม่เป็นไร ทำไปหลายครั้ง นะทำหลายหลายครั้งเข้านะ มันก็จะเริ่มมีบาปขึ้นเรื่อยๆนะผิดจากหลักธรรมผิดจากศีลห้า นะศีลห้าก็คือหลักธรรมง่ายๆที่ทุกคน แต่บางคนก็ทำได้ยาก และทีนี้มาเรื่องของใจเรื่องของอารมณ์ นี่คือการที่เรา ยากขึ้นมาหน่อย นะในเรื่องของอารมณ์ เวลาเราพอใจถูกใจเราเนี่ย เราจะคิดเอาเองว่าถูกใจเรา แต่ถ้าคนเขา เอาหลักเอาธรรมะ มาเทียบกับใจของตัวเองได้ ว่าตัวเองเนี่ยมีใจแบบนี้ นะมีเมื่อเราเทียบเราก็ดูว่าใจเราเนี่ย ง่ายๆอีกเหมือนกัน แต่คำว่าง่ายนี่มันทำได้ยาก นะมันไม่ใช่ว่า มันจะตอนนั่งเนี่ยมันไม่มีอารมณ์อะไรนะไม่มีโกรธไม่มีโมโห แต่ถ้าใครมา พูด ให้เราโกรธเนี่ย พูดว่าพูดทิ่มแทงเราเนี่ย หรือพูดที่เราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเป็นแบบนี้อยู่ใครมาบอกมาว่ามาเตือนเนี่ย เราจะโกรธไหม เราต้องดูกันตรงนี้นะ ว่าเรามี อารมณ์แบบนี้หรือเปล่า นะถ้าคนที่เขามาว่าเรา เราก็ดูเองสำรวจตัวเองว่าเราโกรธอยู่ไหมในใจนะ นะ อันนี้คือหลักธรรม วันนี้เราจะพูดกันสำรวจ ตัวเรา จิตใจของเราเพื่อจะพาให้เรา มีบุญ คนที่โกรธ เป็นคนบุญน้อย ถ้าโกรธมากโกรธบ่อยๆ ก็จะเสียหายกับตัวเอง นะ เราโกรธเพราะอะไรเนี่ยเราเริ่มแรกๆก่อน เราลองดูว่าเราขี้โกรธไหมความโกรธ เป็นตัวตนขึ้นมา เป็นอารมณ์ บางคนเขาว่าเมื่อโกรธเป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมา ถ้าเรามี เป็นยักษ์เป็นมารเวลาเราโกรธ เราก็ต้อง ไม่ดีนะ การที่เรามาฝึก มา ปฏิบัติตามหลักธรรมเราก็ต้องเอาใจโกรธออก แม้กระทั่งเวลาเขามาว่าเราก็ต้อง เอาออกให้ได้ไม่ให้โกรธนั่นคือผู้ปฏิบัติธรรม นั่นคือผู้มีจิตใจกำลังปฏิบัติธรรม เมื่อใจมันไม่โกรธมันก็ไม่ด่าตอบ แต่ถ้าใจมันโกรธ มันรู้สึกขึ้นมามันก็ด่าเขาว่าทะเลาะกัน บางคนทะเลาะไม่พอมันใช้กำลัง อันนี้คือ คนยังไม่มีธรรม ใจยังไม่มีธรรม ใจยังไม่ได้ฝึกฝน จิตยังไม่ได้ฝึก ให้ธรรมมันเข้ามาอยู่ให้ได้ เมื่อธรรมะ ความโกรธออกไปได้ใจเราก็จะเย็นขึ้น อันนี้ ข้อแรกที่ง่ายๆ เมื่อเรามี มีธรรมห้าข้อแบบฆราวาสนะ ไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่พูดโกหก แล้วก็ไม่ ผิดลูกผิดเมีย คนอื่น แล้วก็ ไม่ ดื่มของมึนเมา นะไม่พูดโกหก ครบหรือยังห้าข้อนี่คือง่ายๆที่เรา ครองชีวิตของเรา เพื่อมันไม่ให้มันเป็นกรรม นะทำได้หรือเปล่าเราก็ต้องดูตัวเรา ถ้าเราอยากพ้นกรรม ไม่มีกรรมแล้วก็ต้อง สำรวจใจ ไม่ให้โกรธคนอื่น นี่คือการพ้นกรรม เราก็จะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ต้องทะเลาะต้องด่ากัน ถ้าคนที่มีธรรมแล้ว ก็จะไม่โกรธ ถึงจะว่าอย่างไรก็ไม่โกรธใจไม่โกรธไม่ตอบโต้ ต้องมีคำพูดมีเหตุมีผลคุยกัน ไม่อาฆาต ไม่จองเวรจองกรรม ไม่คิดพยาบาท หมายถึงว่า คนนี้เราโกรธเนี่ย เราจะคิดอย่างไรทำร้ายทำลายเขาด้วยคำพูด จะช่องทำร้ายทำลายด้วยการกระทำ ถ้าคนมันไม่มีหัวใจอาฆาตพยาบาท เขาจะไม่พูดร้าย ไม่พูดให้เขาเสียหาย ถึงจะเป็นคน ที่ทำอย่างไรนะ กับเรานี่เราก็ลองสำรวจตน คือใจของเรา อารมณ์และความรู้สึกของเรา ถ้าทุกคนมีธรรม จริงๆอยู่ มันก็จะมี ความสงบมีสันติ บนโลกบนสังคมใบนี้ นะเพราะคนมีธรรม ถามว่าตอนนี้คนมีธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมนะ พิจารณาธรรมมีมากน้อยขนาดไหน ถ้ามีมากโลกก็ มี สันติมีความสงบ มีความเรียบร้อยสังคมก็ดี แต่นี่ มันไม่ค่อยยอมกัน นะไม่ค่อยยอม จะผิดหรือถูก ก็ไม่เคยยอม ต้องเอาชนะ ต้องให้เป็นผู้ชนะ บางคนผู้ชนะคือมีพวกมาก หาพวก คิดแบบเดียวกัน ทำแบบเดียวกัน อันนี้เรา ลองสำรวจตัวเราเอง จิตใจของเรา ถ้าเรามีจิตใจแบบนี้ เราก็จะเดินไปทาง ทุกขติ ไปสู่อบาย ไปสู่ที่เป็นทุกข์ในวันข้างหน้า แต่ถ้าเราปฏิบัติจิตใจของเรา ให้ถอดถอน นั่น ที่ อารมณ์ของเราได้ นี่เรายังไม่พูดถึงผู้ที่ถือพรหมจรรย์ ผู้ที่ละ กิเลส นะนี่เราพูดแค่ง่ายๆ แค่เบื้องต้น เราก็สำรวจตัวเรา ว่าในใจเรามีไหม คนนี้เราไม่ชอบเราดินทาว่าร้าย ใครมาก็ว่าบอก ความไม่ดีของคน ของผู้อื่น นะความไม่ดีของผู้อื่น เราก็แค่พูดแค่บอก แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเราจะดูว่าเราไม่ดีอะไรเนี่ย เรายัง ความอยาก มากเกินไป นะ จนกลายเป็นทุกข์ นะยิ่งปัจจุบันคนที่ เมื่อ ภัยพิบัตินะโรคร้ายเข้ามา ไม่มีงานไม่มีการนะเขาเป็นทุกข์มากขึ้น นะไม่สบายใจ การงานเขาไม่ค่อยมี นะแต่คนที่เขามีการมีงานเขาเขาไม่เป็นทุกข์ เพราะอะไรเขาไม่เป็นทุกข์ เพราะตอนเวลามีเขาหาไว้ เขารู้จักเก็บ นะไม่ไม่สร้างอะไรที่มัน จะเกิด ความทุกข์ทีหลัง นะเขาคิดรอบคอบไม่ประมาท วันนี้มีพรุ่งนี้ อาจจะไม่มีก็ได้ แต่เราจะคิดอย่างไรวางแผนอย่างไร ให้ชีวิตของเรามั่นคง นะเพื่อไม่ให้มันมีพบกับความทุกข์พบกับความ สูญเสียแม้กระทั่งเวลาเราเกิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น นะเราต้องมีฐานคือต้องเก็บ ต้องรู้จักเก็บเงิน นะเงินเป็นเรื่องสำคัญอีกเหมือนกัน อย่าให้เงินมันซื้อชีวิตเราไปซะหมด นะบางคนเกิดมาเวลาเนี่ย ขายไปให้กับงานเพื่อเอาเงินมา จนไม่มีเวลา ที่จะ พิจารณา นะไม่มีเวลาที่จะ ศึกษาธรรมะ ศึกษาหลักความจริงของชีวิต ศึกษาเหตุที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ เรื่องราว แต่ละอย่างไม่แน่นอน เราจะวางแผนจะตั้งรากความมั่นคงของชีวิตเราได้อย่างไร เมื่อเกิดอะไรขึ้น นะเมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่เราจะไม่ ต้องเจ็บ เสียใจมาก ไม่ต้องสูญเสียมาก เพราะต้องศึกษาธรรมให้ดี เพราะธรรมะมันคอย ดูแล คอยเตือนสติเตือนใจเรา นะธรรมะมันคอยเตือนใจเรา แต่ถ้าคนไม่มีธรรมะก็จะ ตามใจตามกิเลส ตามอารมณ์ นะ ตามอารมณ์ การที่เรามาฝึกธรรมะเพื่อ รู้จักอารมณ์ และก็ ยับยั้ง อดทน ความอยากเกินอยากได้ไวเกิน บางคน อยากได้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งต้องผ่อน เมื่อผ่อนแล้วถ้าเกิดมันมี มันมี ในเรื่องของการเงินมันสะดุดนะอย่าง ปัจจุบันนะโรคภัยไข้เจ็บ นะประสบกับ โควิดงานก็ไม่มีเมื่อไม่มีงานไม่มีเงิน ผ่อนไม่ทัน มันก็ทุกข์ใจ บางคนต้องคืนไป แต่ถ้าเราเก็บอดทนเก็บเงินไว้ก่อน ถ้าได้มา ไม่ต้องผ่อนหรือ มีฐานเงินนะมีรายได้ที่มั่นคง นะไม่ มีมีด้านเดียว มีหลายด้านนะ มีทาง มีเงินเข้าหลายด้าน อันนั้นก็ไม่ทุกข์อีก นะ เพราะว่า มันต้องมีวิธีคิด มีสติดีๆ อย่าตามความ ตามใจความอยากของเรามากเกินไป จนทำให้เราทุกข์ทีหลัง ความโลภ ความอยาก บางที โดนหลอกไปก็มี เพราะความอยากได้ความโลภ ธรรมะนี่มันคอยเตือน ว่า ถ้ามันเกินจากความจริงมากเกินไปเนี่ย มันยาก โดนหลอกล่อ นะ แล้วให้ผลประโยชน์มากเกินความจริงนี่ มัน มันเป็นไปได้ยากนะ เราก็ต้องมีสติ บางคนนะ เรื่อง ระวัง อย่าให้โดนหลอกอีกเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันได้มาก นะธรรมะเป็นสิ่งที่วิเศษ ธรรมะเป็นเมื่อเราปฏิบัติมันมีสติคอยเตือนว่ายับยั้ง อารมณ์เราบ้าง นะยับยั้งว่าตามใจเราถ้าไม่ได้ตามใจเรา มันไม่ มันไม่ชอบนะ บางอย่างเมื่อเรามาปฏิบัติธรรม ใจเราต้องการให้ได้เนี่ย มันเกิน เกินไปไหม เกินความจริงไหม เราทำแค่นี้เราจะเอามากไปไหม เราต้องมีเหตุมีผลพิจารณา มีสติ มีรู้จักความ พอเพียงนะ เหมือนการงานที่เราทำนะ ธรรมะก็คล้ายๆกับ เศรษฐกิจ มันสามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีได้ นะ อย่างในหลวงรอข้าว ที่ท่านทำเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความมั่นคงในชีวิต ให้มีกินมีใช้ เมื่อมีกินมีใช้ เหลือใช้ ก็ไปขายได้เป็นเงินมาเก็บ นี่คือ ครอบครัวมั่นคง ธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าจิตใจเรามั่นคง มีสติดีๆ นะ ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา กรรมก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา กรรมมันเกิดจากการกระทำของ ตัวเราเอง เกิดได้สามทาง คำพูด และก็จิตใจ แล้วก็กาย นะ มโนทวาร นะตั้งใจ ใจถ้ามันคิดไม่ดี มันก็จะพูดในสิ่งไม่ดีออกมา แต่การปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่เรามานั่งเพื่อดูใจว่าเราใจเราไม่ดีอย่างไรบ้าง โกรธเขาต้องไปว่าเขาด้วยไหม การมาปฏิบัติธรรมมาเอาชนะใจที่มันโกรธ ใจที่ไม่ดีออก ถ้าใครทำได้เดินถูกทาง ทำถูกทาง ผลมันก็จะกลับมาหาตัวเรา เพราะทุกอย่างเราเป็นคนลงมือทำลงมือสร้าง มันก็ได้กลับมาหาเรา ถ้าเราลงมือดีคิดดี ดีขนาดไหนก็มีตามระดับขั้นของมันอีก แต่หลักธรรมนะเมื่อให้เราพิจารณานะเราให้เวลากับตัวเอง ให้เวลาในการนั่งสมาธิ นั่งหลับตา เราคิด เราเป็นคนอารมณ์อย่างไร เราจะแก้ไขเราอย่างไร แก้ไขจิตใจเราก่อน